สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข้าวจ้า มาเบิ่งข้าวที่ตัดไปจ้าพี่น้อง มาเบิ่งผลงานผลลัพธ์ที่ได้ หลังจากที่เฮาตัดข้าวไปประมาณ 4-5 มื้อล่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าเขาสิโป่งจั่งใดจ้า เวลาเขาโป่งขึ้นมาใหม่อะพี่น้อง นี่ พ่อแม่พี่น้อง บางคนถามเข้ามาว่า ตัดจ้ำๆ จั่งซี้ เขาสิโป่งบ่ มาเบิ่งจ้าว่าเขาสิโป่งจั่งใดจ้าพี่น้อง นี่บุหลันสิพามาเบิ่ง บุหลันนี่จ้า บุหลันตัดต่ำอยู่เด้พี่น้อง ตัดต่ำอยู่จ้า ตัดประมาณนี่ล่ะพี่น้อง เหลือไว้ประมาณ 2 ข้อมือจั่งซี้จ้า 2 ถึง 3 ข้อมือจั่งซี้ ตอเก่าแม่จ้า ตอเก่าของต้นเขาอะพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า ประมาณ 5 มื้อจ้า 4 ถึง 5 มื้อนี่ล่ะ ที่บุหลันตัดไป เบิ่งความยาวของเขาจ้า เขาก็สิยาวประมาณนี้จ้าพี่น้อง ยาวเร็วๆ จ้า นี่ นี่เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งชัดๆ เลยจ้าพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ งามเร็วอยู่จ้ะนี่ เขียวงามแล้วจ้ะ บ่มีหญ้าจักเส้นเลยพี่น้อง <laughs> บ่มีหญ้าจักต้นเลยจ้ะ ตัดออกแล้ว นี่ เขาที่ๆ กะเริ่มมีช่องว่าง มีช่องห่าง ห่างออกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันที่ถามเข้ามาว่า ต้นเขาที่บุหลันตัดไปแล้วนั่น เอาไปเฮ็ดหยัง ที่เป็นต้นเก่าเขาจั่งซี้แม่จ้ะนี่ บุหลันบ่ได้เอาไปหยังเลยจ้ะ นี่ปล่อย เวลาเขาถืกแดดเขาเหี่ยวลงจั่งซี้ นี่พี่น้อง เวลาน้ำท่วมขึ้นมานี่ เขาก็สิเปื่อยลงเป็นปุ๋ยให้กับต้นเขาเลยจ้ะ เป็นปุ๋ยไปในโตเลยจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ บุหลันสิพาเบิ่ง ตัดออกแล้วก็เห็นเดินอยู่เด้พี่น้องนี่ นี่จ้ะ น้อยๆ นี่บุหลันก็สิเอามาสามจ้ะ ก็สิลกเอานำหมู่นี่ล่ะจ้ะนี่ นำตรงที่ต้นที่ๆ เขาเนี่ยจ้ะ ไปสามนี่ เอาไปสามไปแซมลงจักหน่อยจ้ะ เพราะเขาพอเป็นเดินคักพี่น้อง เอาไปซ่อม ไปซ่อมไปแซมเอาจ้ะ นี่ เขาปีนี้ถือว่าพอใจจ้ะพี่น้อง เกิดดีจ้ะ น้ำบ่ท่วมจ้ะปีนี้ ก็ข้าวบุหลันสิเป็นโรค ก็สิตายนี่แม่จ้ะนี่ เขาเป็นโรคใบไหม้ลงเลยจ้ะนี่ ตอนขึ้นมาทีแรกนั่นงามงาม งามบักคัก ข้าวเขียวบักคักจ้ะพี่น้อง พองามขึ้นมาจักหน่อยอั่น ใบไหม้แม่จ้ะ <laughs> บุหลันมาตัดช้าโพด คันบุหลันตัดเร็วกว่านี้นั่น เขาสิบ่ไหม้พี่น้อง บุหลันมาตัดช้าโพด แบบเขาแหมลงฮอดโคนต้นแล้วจ้ะ บุหลันจึงมาตัดนี่ คันบุหลันตัดเร็วกว่านี้ เขาก็สิมีแสงส่องถึงต้นถึงรากเขา เขาก็สิบ่เป็นโรคจ้ะพี่น้อง มีช่องว่างให้อากาศเขาจ้ะ <laughs> ทีแรกนั้นบุหลันหว่านถี่จ้ะพี่น้อง ค่อนข้างสิถี่ ถี่กว่าท่งที่เป็นข้าวเหนียวอยู่จ้ะ ท่งนี้สิเป็นข้าวเจ้าจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผลงานซื่อๆจ้ะ มื้อนี้ คลิปสั้นๆจ้ะ ว่าตัดไปแล้วนั่น เขาสิเป็นจั่งใดจ้ะ มีพ่อแม่พี่น้องถามเข้ามาว่า บุหลันตัดต่ำโพดบ่ ตัดต่ำๆจั่งซี้ เขาสิเป็นจั่งใด นี่แหละจ้ะ ตัดต่ำๆ เวลาเขาปลงก็สิจั่งซี้แหละจ้ะนี่ เบิ่งชัดๆเลยจ้ะ งามเลยจ้ะ เอา คันพ่อแม่พี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า นี่ดอนหนึ่งบุหลันสิได้มาสาม นี่ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้า กะซั้นคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บุหลันก็สิไปหาสามข้าวก่อนทีนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า